ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแกงจืดมะระกันนะคะ ก็เราจะเลือกมะระนี่พี่สุตัดไว้ครึ่งเดียว เพราะว่าทานคนเดียวมะระเลือกตาใหญ่ๆนะคะจะไม่ขมสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ซื้อมาเมื่อเช้านี้เผลอกลางวันแป๊บหนึ่งจะเหลืองแล้วค่ะ นี่เริ่มแล้ว ร้อนนิดเดียว เหลืองเลยค่ะ ซื้อมาเช้าเอง ค่ะขูดไส้ออกเยอะๆค่ะ อ่าพี่สุเตรียมน้ำไว้ ประมาณ หนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะมีเห็ด เห็ดฟาง ขีดหนึ่ง ค่ะร้อยกรัม วันนี้มันจะทำหลายอย่างพี่สุจะเอาแค่นี้ละค่ะ ใส่อีกได้นะคะ มีอะไรที่สามารถจะใส่กับอันนี้ได้ อันนี้เต้าหู้ผูกโบนะคะ เมื่อกี้แช่น้ำไปแป๊บเดียวค่ะ ค่ะมะระนี้ถ้าเพื่อนๆกลัวขมนะพี่สุก็จะทำให้ <laughs> ใส่เกลือลงไป สักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะหั่นใหญ่ๆนะคะ หั่นสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะ หั่นใหญ่ๆไปค่ะ ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ พี่สุเอาประมาณนี้ ครึ่งนิ้วค่ะ พอดี ก็เริ่มหิวแล้ว ค่ะเราก็จะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะอันนี้ ส่วน อันนี้เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมอันนี้แค่สิบกรัม ค่ะเดี๋ยวพี่สุไปล้าง แล้วก็ไปต้มได้เลยค่ะ อันนี้เราจะมาปอก เห็ดฟางก่อนค่ะ เห็ดฟาง ใส่ไปเลย ร้อยกรัมค่ะ ทุกอย่างใส่ลงไปพร้อมๆกันนะคะ มันจะไม่ค่อยขม จะไปรอใส่น้ำเดือดแล้วมะระ สังเกตดูว่ามันจะขมค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คุณยายทำมาก็จะบอกว่า ให้ใส่ไปพร้อมกันค่ะ พี่สุก็ทำมาอย่างนั้นตลอดนะ มันก็ไม่ค่อยขมค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิม <laughs> ก็ยังไม่กล้าว่าไปต้มทีละทีเป็นยังไง แต่ว่าได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้ก็ทำมาแบบนี้ตลอดก็ไม่ขมแล้วก็อร่อยค่ะ ค่ะ เห็ดหั่นไปค่ะ จะหั่นแบนหรือหั่นสีก็ได้ มันก็ได้สีส่วนเหมือนกันนะคะ สองเห็ด เขาบอกว่าถ้าต้มได้สามเห็ดแล้วมันจะดี พี่สุว่าจะใส่เห็ดไปอีกเห็ดหนึ่งค่ะ มันจะได้ดี <laughs> อันนี้เห็ดก็บอกว่าต้ม เอ่อ เห็ดสามอย่างจะดี พี่สุจะหักเห็ดมาสักนิดนึงให้ได้สามอย่าง ค่ะ น่าจะช่างไม่ไป เดี๋ยวพี่สุเอาแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวดูสิอันนี้จะได้กี่กรัม มันจะไม่ไปเนาะ สิบกรัม เหมือนกันค่ะ แต่เรายัง เรายังไม่ใส่ไปนะคะ พี่สุหั่นแค่นี้พอ ทำถ้วยเดียวค่ะ อ่ะ เหลืออะไรอีก อ๋อ เดี๋ยวเหลือล้างอันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่สุเอาไปล้างค่ะ เราก็จะใส่หลายๆอย่างลงไป เว้นแต่เห็ด เห็ด เอ่อ เห็ดหูหนูขาวยังไม่ใส่นะคะ เขาสุกง่าย แล้วอันนี้เดี๋ยวรอเดือดค่อยใส่นะคะ เต้าหู้ผูกโบ ส่วนเห็ด เห็ดฟางนี่จะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปพร้อมกับมะระค่ะค่ะ เราไปที่เตาได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มเดือดแล้ว แต่ยังไม่สุกนะคะ เราจะเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำก่อน เพราะว่าจริงๆเราต้มสักพักหนึ่งน้ำของเห็ดอะไรเขาจะออกนะคะดูซิว่าน้ำแกงใช้ได้หรือยัง อืม น้ำแกงหวานอร่อยแล้วค่ะพอดี ไม่ได้หวานเจี๊ยนะคะหวานพอดีเลยอร่อยมาก เดี๋ยวพี่สุจะใส่ อันนี้ค่ะ เต้า เต้าหู้ผูกโบค่ะเขาจะแข็งแต่ว่าเราแช่น้ำไว้แป๊บเดียวคือเราแช่มากเดี๋ยวพอมาใส่ในนี้เขาก็จะเหลวอีกค่ะ ก็เลยต้องประมาณนี้แล้วก็ขึ้นช่ายต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ากิโลของพี่สุมันเป็นกิโลใหญ่นะคะเป็น มันไม่ค่อยเคลื่อนนะคะต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้นิดหนึ่ง ค่ะมันสิบกรัม ค่ะรอให้เออ อันนี้เสร็จก็รอให้มะระสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะใส่ เห็ดหูหนูขาวลงไปค่ะ สักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งค่ะรอมะระสุก ค่ะ อันนี้ก็มะระก็เริ่ม ใกล้จะสุกแล้วค่ะเปลี่ยนสีออกมาประมาณนี้เราก็จะใส่ เห็ดหูหนูขาวลงไปค่ะให้ได้เห็ดสามอย่างค่ะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะมะระนี่ไม่ได้สุกง่ายนะคะต้องรออีกแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วยต้นขึ้นช่ายค่ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่สุอยากจะใส่ พริกไทยลงไปสักนิดนึงเดี๋ยวพี่สุจะยกลงแล้วค่ะเพราะว่ารสชาติใช้ได้แล้ว นะคะ โอเคค่ะ ค่ะลืมบอกไปค่ะ อ่าต้นนี้เอาไว้ใส่ที่หลังนะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้หอมเขาจะไม่เหี่ยวลงไปมากนะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแกงจืดมะระกับเห็ดสามอย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณและสวัสดี